ติดตามการรายงานข่าวจากสำนักข่าวไทยได้ใหม่ในครั้งต่อไปที่ MCOT Radio Network 96.5 FM คลื่นความคิด
MCOT Radio Network 96.5 FM Thinking Radio คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ค้นทุกความคิด เข็มทิศสู่ความสำเร็จ ผลิตโดยบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
เนื้องอกในมดลูกเป็นโรคที่พบบ่อยในสตรีวัย 30-50 ปี เมื่อเป็นเนื้องอกในมดลูก ผู้ป่วยอาจมีประจำเดือนมามาก มานานผิดปกติ หรือมีลิ่มเลือด ปวดหน่วงท้องน้อย มีบุตรยาก แท้งบุตรง่าย เนื่องจากก้อนเนื้องอกกดทับท่อรังไข่ หรือทำให้โพรงมดลูกบิดเบี้ยว ทั้งยังเสี่ยงต่อการเป็นโลหิตจางค่ะสำหรับเนื้องอกในมดลูก การแพทย์จีนสมัยใหม่ จึงเน้นใช้หลักการสลายภาวะเลือดคั่ง ปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด ปรับสมดุลประจำเดือน ลดอัตราการเป็นซ้ำ และเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์เนื้องอกในมดลูก การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีน เอิร์นเวย์ช่วยคุณได้ ปรึกษาเอิร์นเวย์ 027514399 027514399 ID Line @enwei.
โทษทัณฑ์ที่หนักที่สุดสำหรับการปฏิเสธที่จะปกครองคือการถูกปกครองโดยคนที่ด้อยกว่าตนเอง เพลโต นักปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ของกรีกและของโลก
Connect to the community with content คมความคิดที่ 96.5 FM Thinking Radio เชื่อมต่อคุณสู่โลกแห่งข่าวสารที่ไม่หยุดหมุน
คาโบวาแคปซูลใช้บรรเทาอาการร่างกายอ่อนแรงครึ่งซีก แขนขาชา ลิ้นแข็ง พูดลำบากที่เกิดจากการไหลเวียนเลือดติดขัด คาโบวาแคปซูล ผลิตจากสมุนไพรจีน 16 ชนิด เมื่อมีอาการร่างกายอ่อนแรงครึ่งซีก แขนขาชา ลิ้นแข็ง พูดลำบาก แนะนำใช้คาโบวาแคปซูล คาโบวาแคปซูลนำเข้าและจัดจำหน่ายโดย บริษัทเอิร์นเวย์กรุ๊ปจำกัด สอบถามข้อมูลคาโบวาแคปซูล ได้ที่สายด่วนสุขภาพเอิร์นเวย์ 02 751 4399 02 751 4399 หรือ add ไลน์ ID Line @enwei ID Line @enwei.
บนความก้าวหน้าของเทคโนโลยี มีคนอีกหลายกลุ่มกำลังเผชิญกับ disruption จากเทคโนโลยี วิทยาการ AI และพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป แต่ถ้าอยากอยู่รอดหาโอกาสภายใต้การถูก disruption และก้าวทันการ transform บนโลกดิจิทัล ต้องเปิดฟังรายการ Digital CEO พบกับพจน์ธนพงษ์พันธ์ธัญรัตนกุล และปรัชญาอรเอก พาคุณเรียนรู้และรู้ทัน AI เพื่อสร้างโซลูชันที่แตกต่าง อัปเดตเครื่องมือ AI ต่างๆ ที่ให้ธุรกิจของคุณไปได้ง่ายขึ้น และก้าวผ่านการถูก disruption ไปด้วยกัน รายการ Digital CEO ฟังเพื่อก้าวผ่านสู่ความเป็น game changer ตัวจริง ทุกวันอาทิตย์ 5 โมงถึง 6 โมงเย็นที่ Thinking Radio ทั้งสดและย้อนหลังทุกช่องทาง
ฝันอยากเป็นนักเขียน ไม่ต้องฝันแล้ว เป็นได้เลย 96.5 FM คลื่นความคิดและรายการคิดระหว่างบรรทัด มอบโอกาสทองสู่เส้นทางการเป็นนักเขียนให้กับคุณ กับกิจกรรม ปั้นเรื่องให้เป็นเล่มครั้งที่ 7 เทรนคุณตั้งแต่นับหนึ่ง โดยนักเขียนชื่อดัง ชมัยพร บางคมบาง ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ และบุญญาณีจงทวีพรมงคล นักเขียนนวนิยายออนไลน์ ที่มีผลงานตีพิมพ์และเผยแพร่มากกว่า 100 เรื่อง เวิร์กช็อป 2 วันเต็ม 2 วิทยากร กับหลากหลายเทคนิคที่จะพาคุณสู่เส้นทางการเป็นนักเขียนอย่างมืออาชีพ ลงมือเขียนจริง วิจารณ์จริงทุก paragraph ผ่านอบรม รับเกียรติบัตรทุกท่าน 8-9 กุมภานี้ ที่โรงแรม The Emerald รัชดา
สมัครและสอบถามเพิ่มเติมที่ Line @thinkingradio ชั่วโมงแก้หนี้ใน Thinking Connect โดยสุรชัย กำพลานนท์วัฒน์และจิติมาทวาเรศ
เข้าสู่ชั่วโมงแก้หนี้นะคะเที่ยงครึ่งแบบนี้ทุกวันศุกร์เจอกันค่ะดิฉันจิติมาทวาเรศนะคะรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะและแน่นอนนะคะวิทยากรประจำของเราค่ะคุณสุรชัย กำพลานนท์วัฒน์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการแก้หนี้ทั้งระดับบุคคลแล้วก็ระดับองค์กร SME ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะที่คุณสุรชัยนั้นเนี่ยนะคะจะสรุปเรื่องของ5อันดับสาเหตุที่ทำให้หนี้ธุรกิจติดขัดมาฝากกันด้วยนะคะก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจนะคะให้ระมัดระวังบางคนเจอ5ข้อนี้เลยนะคะแล้วบางสาเหตุเนี่ยพอเป็นเจอสาเหตุข้อแรกก็จะไปเป็นโดมิโนต่อเนื่องไปเป็นข้ออื่นๆด้วยนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปทักทายค่ะคุณสุรชัยอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณสุรชัยคะ
สวัสดีครับน้องบิวและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ
สวัสดีในวันศุกร์ที่ฝุ่นเยอะมากนะฝุ่นพิษเนี่ย
เยอะมากใช่ฝุ่นพิษเยอะมากขนาดวันนี้นะคะ
น่ากลัวมากเลย ครับ
ช่วงเที่ยงเนี่ยได้ขับรถออกมาคุณสุรชัยปรากฏว่ามีแดดแล้วนะแต่ว่าโอ้โหเราก็เห็นเลยว่ายิ่งเห็นความชัดเจนในความมืดมัวของกรุงเทพมหานครในช่วงเช้าช่วงเที่ยงวันนี้เลยนะคะแล้วก็หลายคนรู้สึกแสบคอแสบตาไปหมดเลยคุณสุรชัยรู้สึกด้วยไหมคะช่วงนี้ถ้าออกไปกลางแจ้ง
เป็นไงบ้าง อ่า อืม อืม ก็ผมเมื่อเช้าออกมาแล้วก็แบบรีบเข้ารีบรีบวิ่งเข้าบ้านเลยเพราะว่า210ฮะน้องบิว
อืม
ของสำวานี่ขึ้นหลัก210ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ
ค่ะ ใช
แล้วก็ณขณะนี้ที่น้องบิวบอกแดดเปรี้ยงๆเที่ยงครึ่งเนี่ย
่
real time เลยกับท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ย หน้าบ้านตอนนี้ออกไปก็105นะ105นะครับ
อืมค่ะ
ไม่ได้ลดลงเบาลงหรือว่ายังเกินระดับน่ากลัวยังเป็นสีแดงอยู่
ค่ะ
ก็เป็นห่วงทุกท่านท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ต้องป้องกันตัวนะฮะ
ก็ ใช่อาจจะใส่หน้ากากอนามัยที่ป้องกันฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ช่วงนี้คงต้องงดกิจกรรมกลางแจ้งกันเนาะใครที่วิ่งออกกำลังกายตอนเช้าออกตอนเย็นตอนนี้ลดเลยนะหลายๆคนเนี่ยก็คืองดไปเลยมาอยู่ในร่มหรือ
ใช่ ตรงนี้แหละครับ นี่ไง
อะไรอย่างนี้ดีกว่าไม่งั้นอันตรายเลยกลายเป็นไปสูดควันพิษแทนนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งอันนี้เป็นสาเหตุนอกรายการที่ผมจะชวนคุยให้ฟังเนี่ยอันนี้เป็นสาเหตุก็จะ
ค่ะ
มาเฉพาะกิจเลยนะ เพราะคนต้องหลบต้องเลี่ยงไม่สามารถเช้าๆมาวิ่งไม่สามารถปั่นจักรยานได้
ค่ะ
นะครับไม่สามารถออกมาตลาดนัดตลาดในตลาดสดเนี่ยได้เนี่ย กำลังซื้อมันหายไปเยอะนะ
อืม
คนจะขายร้าน่กาแฟปาตั้งโก
ใช่ใช
ขนมปังทาเนยนะครับน้ำเต้าหู้อะไรพวกนี้ ตอนนี้เจ๊งจะเรียกว่าเจ๊งเลยก็ได้นะเพราะถ้าไม่ได้เพิ่งมาเป็นนะ
ค่ะ ลดฮวบนะถ้าคนไม่ออกเพราะว่าตอนเช้ากลุ่มออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นกลุ่มกำลังซื้อสำคัญสำหรับพ่อค้าแม่ขายบางกลุ่มเนาะจริงๆปลาต้องโก
โอ้สำคัญ ถูกต้องถูกต้อง
น้ำเต้าหู้น้ำมะพร้าวน้ำส้มคั้นสดๆเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
ใช่ครับ ขายโรตีขายอะไรพวกนี้โดนหมด
ค่ะ
นะครับร้านกาแฟริมถนนโดนหมดแล้วก็รวมไปถึงพวกอาหารเช้าโจ๊กข้าวต้มต้มเลือดหมูเนี่ยท่านผู้ฟังฟังอยู่เนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
เวลานี้ขายของแบบนี้ย่อยๆริมถนน เรียกว่าลากหญ้าเนี่ยโอ้โหเดือดร้อนไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่จู่ๆมัน ปรากฏขึ้นมานะครับไอ้หน้าฝนยังพอทำใจรับได้นะฝนตกเดี๋ยวก็หยุด แต่นี่แดงเนี่ยฝุ่นพิษแดงเนี่ยวันนี้เขาบอกว่าแดงทั้งวันถึง เรียกว่าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับน้องบิว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจธุรกรรมที่อยู่ outdoor ที่อยู่กลางแจ้งที่อยู่ริมถนนที่ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เนี่ย ผมคิดว่า
อืม
2 อาทิตย์เนี้ย จากนี้ไปนะครับ มกรากุมภาเนี่ยท่านมีปัญหาแน่ นะครับมีปัญหาแน่ต้องวางแผนกันดีๆนะ
ค่ะ ต้องวางแผนแล้วก็ถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือใดๆก็ตามแต่เนี่ยทั้งภาคระดับบุคคลก็ต้องดูแลสุขภาพดูแลตัวเองหรือต้องหาแนวทางในการที่จะเพิ่มรายได้ถ้ารายได้เราไปกระทบนะแต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงเรื่องนี้อาจจะเป็นวาระใหญ่เหมือนกันนะคะคุณสุรชัยที่เราต้องเร่งรีบแก้ไขเรื่องภาคการท่องเที่ยวหรือภาพใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้าเจอแบบนี้บางทีหลายๆคนก็จะมีผลนะต่อการเดินทางมาในบ้านเราหรือต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจแน่นอนใช่ไหมคะ
กลับมาทบทวนดีๆครับ ครับ ใช่ใช่ ต้อง ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ เขาเห็นข่าวเขาไม่ค่อยกล้ามาหรือมาก็มาอยู่สั้นๆหรือว่ามาอยู่แต่ในห้องในบ้านไม่มีใครอยากจะมาเที่ยวแบบนี้
ค่ะ
นะครับหรืออาจจะไปอยู่นู่น่เลยริมน้ำไปอยู่ต่างจังหวัดไกลๆไปอยู่บางจังหวัดซึ่ง
ใช
เท่าที่ดูข่าวเมื่อเช้านี้ก็เกือบจะทุกจังหวัดเลยนะประเทศไทยเนี่ย
ใช่ ก็คือไม่ได้มีแต่เฉพาะ
ไม่ใช่ว่าหนีจากตรงนี้ไป
ค่ะน่ากลัวก็คือตอนนี้ทำไมมันแบบไปทั่วประเทศเราอาจจะรู้สึกว่ากรุงเทพหนักแต่จริงๆหลายๆที่ก็หนักไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันด้วยนะคะอ่า
ใช่ครับ เอาละก็พูดเรื่องนี้มาก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่จะทำให้สุขภาพเสียสุขภาพธุรกิจเสียด้วยแล้วก็สุขภาพการเงิน
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาหนี้สินมาเลย นะครับมันก็จะทำให้ติดขัดไปหมดโดยเฉพาะเปิดศักราชมาเนี่ยทำท่าไม่สวย
อืม ค่ะ
นะครับมกราก็ทำท่าจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยสวยแล้ว นะครับก็ต่อกุมภาอีกนะครับเพราะนั้นก็อาจจะปีนี้อาจจะเป็นปีที่ก็ว่า
ค่ะ
อะไรนะงูพิษงูไฟ นะครับ
อืม งูเล็กแต่ว่าเป็น
ปีมะเสงงูเล็ก
เล็กร้ายใช่ไหมคะเล็กแบบเล็กพริกขี้หนูเล็กมีพิษ
เล็กร้ายเล็กมีพิษ โอ้เปิดมาน่ากลัว
อืม
วันนี้ก็เลยอยากจะสรุปครับจากประเด็นหลายๆประเด็นเผื่อจะ
ค่ะ
มีอะไรที่ทำให้แต่ละท่านกลับไปฉุกคิด กลับไปดูตัวเอง
ค่ะ
นะครับวันนี้ไม่มีใครช่วยเราได้นะท่านผู้ฟังกับน้องบิวครับ คือถ้าเราทำกิจการการค้าการขายไม่ว่าจะเล็กใหญ่ตั้งบริษัทเนี่ยสิ่งจะไปหวังการช่วยเหลืออะไรจากปัจจัยภายนอกจากคนนอกเลย มันต้องดูแลตัวเองจริงๆต้องใส่ใจตัวเองจริงๆนะครับใครที่มีลูกน้องลูกจ้างใครที่มีบริษัทพนักงานหลายๆคนเนี่ยเราจะไปหวังพึ่งให้ทีมงานให้น้องให้ลูกจ้างเนี่ยเขาทำอย่างที่เราคิดเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าท่านต้องรีบกลับตัวกลับลำเลย นะครับ ผมก็เลยอยากจะสรุปที่เราเจอผมเจอลูกค้ามาเรียกว่าเจอทุกวันเนี่ย นะครับสะสมเอาเฉพาะของย้อนหลังไปสักปีที่แล้วก่อนสัก3 เดือน 6 เดือน นะครับมาเล่าให้ฟังกับน้องบิวว่า
ค่ะ
ผมถ้าจะเรียงลำดับ ว่าทำไมธุรกิจมันติดทำไมพอธุรกิจติดก็จะมีปัญหาตามมามากมายเรื่องช็อตเงิน มีปัญหามามากมายเรื่องช็อตเงินมันก็ต้องไปจ่ายหนี้ไม่ได้ จ่ายหนี้ไม่ได้ก็จะไปบางคนก็จะใช้วิธีหาเงินก่อหนี้ถ้าเงินมีก็เอาเงินออกมาเอาเงินกรรมการเอาเงินเจ้าของออกมา
อืม
ไม่มีก็ไปยืมญาติพี่น้องมาหมดแล้วก็ไปก่อหนี้มานะครับแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ย โลกมันก็จะรุมเร้าพันจนกระทั่งกลายเป็นหนี้เสียแล้ว อันหนี้เสียเนี่ยน้องบิวครับหนี้เสียมีปัญหาในชั่วโมงแก้หนี้ที่เราตั้งหัวเรื่องไว้แบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเรียกเป็นผลมาจาก ธุรกิจมาจากรายได้มาจากกิจการ นะครับบางคนคนที่ท่านที่เป็นอะไรพนักงานประจำมีเงินเดือนประจำมีสลิปเงินเดือนออกทุกสิ้นเดือนเป๊ะเนี่ยจะราชการเอกชนก็ตามนะ อาการอารมณ์มันก็จะไม่เหมือนกับคนที่ทำมาค้าขายริมถนนหรือว่าทำธุรกิจ SME นะครับ
อืม ค่ะ
ข้อแรก อันนี้เป็นข้อมาตรฐาน คือ สาเหตุลำดับแรกเลยคือรายได้ยอดขายมันตก
อืม
ยอดขายตกเนี่ยเราก็คิดว่าอ๋อยอดขายตก แต่จริงๆในไส้ในของคำว่ายอดขายตกอ่ะน้องบี มันมีความหลากหลายมากเลย นะครับเมื่อวานเนี่ยเจอรายหนึ่งทำโรงน้ำแข็ง บอกว่ายอดขายตกไหมตกจากเดือนหนึ่งประมาณสัก2 ล้านเหลืออยู่ประมาณสัก1.2 ล้าน
ค่ะโอ้
ก็ตกไปเยอะนะ
หายไปเยอะเหมือนกันนะคะใช่
ลงไม่เล็กอ่ะ
เป็นเพราะอะไรคะช่วงนี้เย็นช่วงนี้เย็นช่วงนี้หนาวคนทานน้ำแข็งน้อยลงเหรอคะคุณสุรชัย
เห็นไหม ใช่ไหม ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
รายได้ตกแค่นี้ก็จบแค่นี้ไปมันไม่พอ มันต้องมาดูว่าไส้มันจริงๆมันตกเพราะอะไร
อืม
นะครับ
ค่ะ
ผมเห็นเล็กเลยในตลาดสดเนี่ยขายข้าวแกงยอดตกไหมเขาบอกว่าตกสัก 10% 15% อันนี้ก็ตก
อืมอืม
ตามสภาพ ใช่ไหมขายพวงมาลัยยอดขายตกไหมก็ตกตามฤดูกาล
ค่ะ
เดี๋ยวพอมีเนี่ยเอาละตรุษจีนมาแล้วใช่ไหม
อืม อืม
วันพระก็ขายดีวันธรรมดาก็อาจจะ drop ลง
ค่ะ ช่วงงานแต่งงานเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะพวกพวงมาลัยดอกไม้ก็จะขายดีเขาก็จะมีช่วง
ใช่
season ที่เป็นช่วง
ถูกต้องเลย
ครึกครื้นใช่ไหมคะอ่า
ลูกค้าเต็มเลยมาจัด
ค่ะ
wedding เนี่ยโอ้โหเดือนอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหงานชุกมากเลย นะครับแน่นเลิกดี
ค่ะ
นะครับ อันนี้คำว่ายอดขายตกเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าตกเพราะอะไรไส้มันเป็นยังไงนะครับเราขายแบบไหนขายเงินสด หรือว่าเราขายเป็นฤดูกาลหรือขายแบบ ขายให้บริษัทขายให้ B2B ขายผ่านออนไลน์หรือต้องประมูลงาน นะครับอย่างโรงน้ำแข็งเนี่ย ตกเพราะอะไรรู้ไหมน้องบิวฟังแล้วแก้ยากมากเลยเขาบอกว่าเขาอยู่ในจังหวัดหนึ่งที่อยู่ทางตะวันออกเนี่ย แล้วปรากฏว่าตอนนี้ โรงน้ำแข็งในพื้นที่แข่งกันก็ดุเดือดมากไม่พอนะ ก็เลยว่ามีโรงน้ำแข็งต่างถิ่นมา แล้วก็มาส่งให้กับลูกค้าเขาเนี่ย ไปเจรจาเลยบอกว่าเอาไหม เอาถังมาให้ถังใหญ่ด้วยนะ แล้วก็เอาเครื่องโม่มาให้ โม่เป็นกั๊กน้ำแข็งกั๊กเนี่ยมาเอาเครื่องมาให้ นะให้ทุกอย่างแต่ขอเปลี่ยนไปเป็นเสื้อเขา เขาอยู่ไกลกว่าด้วยนะ อยู่ต่างถิ่นคนละจังหวัดติดกันแต่เขาพร้อมที่จะเข้ามาลุย และเขาจะมากวาดรายอื่นอีกเพื่ออะไรเพื่อให้เข้ามาทีเดียวแล้วก็คุ้มค่าแล้ว ถ้ามารายเดียวก็อาจจะไม่คุ้ม เรียกว่าแข่งคู่แข่งในพื้นที่ก็หนักแล้วมาเจอคู่แข่งต่างถิ่น ที่มาแบบ กำลังอาจจะดีกว่าเงินอาจจะดีกว่า option ดีกว่า ลูกค้าหนีไหมครับไปเลย
ค่ะ
ลูกค้าเก่าแก่คบกันมา 4-5 ปีเนี่ยพอไปเจอราคาดีถูกกว่าไปเจอ service ดีกว่าไม่ต้องลงทุนเลยไปเลย
อื ม
เพราะฉะนั้นในวงการอย่างโรงงานโรงน้ำแข็งเนี่ยเขาบอกว่าไอ้เรื่องการให้อุปกรณ์การอะไรมันให้อยู่แล้ว นะครับยังไงก็ต้องให้อ่ะให้กับลูกค้าแต่ว่าต้องผูกปิ่นโตกัน นะครับแล้วเขาก็คิดว่า 3-4 เดือนเดี๋ยวเขาก็ได้ค่าเครื่องคืน นะครับถ้าสั่งกันยอดขนาดนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราเจอเมื่อวานล่าสุดว่ายอดขายมันตกแล้วมันตกแล้วเรียกกลับยาก จะเรียกกลับยังไงล่ะครับน้องบิว
ค่ะ
เมื่อลูกค้า
อันนี้คืออย่างแรกนะสำคัญมากเลยคือเรื่องของยอดขายค่ะ
ปันใจไปให้คนอื่น นะครับไปดูนะครับสำหรับงานซื้อมาขายไป นะครับหรือผลิตแล้วขายนะครับงานขายผ่านออนไลน์ซึ่งตอนนี้ในออนไลน์ก็เป็นช่องทางหลักก็จริงแต่ก็แข่งกันดุเดือดมาก อันที่สองพอรายได้มันตกเนี่ย
อืม อืม
อันที่สองเนี่ยสำหรับ รายได้ตกเนี่ยจะมีผลรุนแรงกับคนที่ขายเงินสด นะครับอันที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของคนที่ขายแบบมีเครดิต นะครับอันที่สองเนี่ยก็คือเก็บหนี้ไม่ได้เก็บหนี้ไม่ครบเก็บหนี้ไม่ตรง
ค่ะ อืม
จะเก็บเงินเนี่ย สิ้นเดือนนี้จะต้องจ่ายหนี้จ่ายค่าพนักงานค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จเนี่ย แทนที่จะจ่ายมาตกเอาเดือนมาตกเอาวีคนี้
อืม
มาตกเอาวีคที่แล้วปรากฏว่าลูกค้า เลื่อนหมดเลย นั่นแปลว่าเครดิตจากเดิมให้30วัน45วันมันถูกขยับไปเป็น60วัน90วัน ทำให้ตัวเราเนี่ยช็อตทันที เราเองก็มีภาระ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเก็บหนี้ไม่ได้เนี่ยต้องแม่นถ้า
อืม
ตอนนี้ขายเงินสดดีที่สุดแต่ว่ามันยาก นะครับเพราะว่าถ้าเราอยากจะมียอดขายแล้วบอกขายเงินสดเนี่ย คนซื้อก็ไม่อยากซื้อเขาก็อยากจะได้เครดิต ถ้าเกิดเขามีทางเลือกเขาไม่มาหาเรา ไอ้เราถ้าเราจะสู้ก็แปลว่าเราก็ต้องมีสายป่านมีเงินพอแล้วก็ต้องวิเคราะห์ออกว่าถ้าเกิดขายแล้วเก็บเงินไม่ได้อย่าขายดีกว่า หรือขายแล้วเก็บเงินช้าก็ต้องแปลว่าเราก็ต้องเผื่อ
อืม
ว่าเราจะหมุนทางอื่น มีวงเงินอื่นมีลูกค้ารายอื่นที่เก็บมาเสริม หรือเรามีกระแสเงินสดเพียงพอกำไรสะสมเหลืออยู่ อันนี้ก็อาจจะวางแผนได้ นะครับสาเหตุที่สองคือเก็บเงินไม่ได้ฉะนั้นขีดเส้นใต้อย่าชะล่าใจอย่าให้ฝ่ายการเงินหรือตัวเองก็ตามเนี่ยมั่นใจว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้วันศุกร์หน้า ฮัลโหลยังอยู่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อยังอยู่ใช่ไหมมีสายพอดีมีสายโทรศัพท์เข้ามาพอดี
ยังอยู่ค่ะคุณสุรชัย ค่ะ
นะครับขออภัยท่านผู้ฟัง
โอเค
อันที่สามครับพอปัญหาเรื่องลูกหนี้การค้าที่เก็บไม่ได้ทำให้ช็อตทำให้ติดแล้วก็จ่ายเงินอย่างอื่นไม่ได้อันที่สามคือ ปัญหาที่เห็นบ่อยๆคือ สำหรับกิจการหรือที่มีสต็อก ที่มีวัตถุดิบ
อืม ตุนใช่ไหมคะตุนสินค้าตุนวัตถุดิบไว้ค่ะ
ที่มี โดยเฉพาะที่มีอะไรซื้อมาขายไปนะครับน้องบิว นะครับ
ค่ะ
trading เนี่ยจะมีสินค้าเขาเรียกหลาย item มีสินค้าหลาย SKU นะครับบางคนเนี่ยเอาของอุปโภคบริโภคก็มีเป็นพันรายการอย่างเงี้ยครับ400-500 รายการพันรายการเนี่ย แล้วก็ไปฝากการจัดซื้อของเนี่ยให้กับ เจ้าหน้าที่ให้กับ ทีมงาน หรือบางทีเจ้าของขายเอง ดูแลเองก็ตามนะครับ แล้วการสั่งซื้อ ยุคนี้มันต้องสั่งแบบแม่นยำน้องบิว แต่สั่งตัวไหนมากตัวไหนน้อยตัวไหน ขายดีตัวไหนขายไม่ดีแล้วก็ต้องไปดู option อีกว่าเวลาไปสั่งของเนี่ยซัพพลายเออร์เราเนี่ยเขามีขั้นต่ำไหม นะครับ นี่เจอลูกค้าที่เขาขายวัสดุก่อสร้าง ของที่ว่าตกแต่งบ้านเนี่ยครับน้องบิวปรากฏว่า มันมีจำนวนของเยอะมากเลยนะครับวัสดุอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย แล้วพอสั่งเข้ามามันมีขั้นต่ำ เช่นขั้นต่ำอย่างน้อยต้อง500หน่วย
อืม
นะครับ300หน่วย นะครับ โรงกระดาษที่เจอนะครับทำกระดาษกล่องกระดาษ ลูกฟูกเนี่ยครับ แต่ละเบอร์แต่ละไซส์ต้องสั่งมาทีอย่างน้อย200แผ่น400แผ่นเนี่ยครับมันถึงจะพอดีเบาเขามันถึงจะพอดีล็อตเขา ปรากฏว่าสั่งเข้ามาแล้วขายได้ไม่ถึงครึ่ง มีคนซื้อแน่ๆแต่ด้วยจำเป็นที่ต้องสั่งเท่ากับจำนวนเขาขั้นต่ำแล้วที่เหลือทำไงฮะ นอนอยู่ในโกดัง นะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคหลายส่วนไปกองอยู่ในสต็อก และสาเหตุที่สามเนี่ยก็คือ มีเงินไปจมอยู่ในสต็อกและสต็อกนั้น เคลื่อนไหวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จะหมุนกลับมาเป็นเงินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แล้วก็บางส่วนก็กลายเป็นสต็อกที่มันเรียกหมดอายุ
ค่ะ
หรืออายุ
อ๋อ
สั้นลงแล้วก็ต้องเร่งออกมาระบาย
อย่างนั้น ค่ะ
นะครับหมวดเครื่องเขียนเนี่ยเจออยู่เหมือนกันหมวดเครื่องเขียนอะไรจักรยานยนต์อะไรจักรยานครับ สต็อกเป็นล้านนะกองอยู่
โอ้ ถ้าไม่บริหารสต็อกดีๆนี่กลายเป็นสาเหตุที่ให้เงินมาจมได้เหมือนกันนะคุณสุรชัยหรือถ้าเราสุดท้ายใช้ไม่ได้ตามที่สต็อกเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ก็คือเสียของหรือต้องเอามา discount ราคาลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะต้องมา
ครับ ถูกต้อง ใช่ แล้วจุดตายมันอยู่ตั้งแต่ตอนสั่งซื้อเลยน้องบิว
เป็นผลขาดทุนอีก ค่ะ
ยุคนี้ถ้าไม่แม่นถ้าไม่แบบละเอียดถ้าแบบไม่ดูดี นะครับเอาเงินไปจมอยู่แล้วบางคนไม่ใช่เงินทุนนะแต่มันเป็นเขาเรียกยอดหนี้ต้องไปเบิก OD มาซื้อ
ค่ะ เป็นเงินกู้อีก เออมีต้นทุนดอกเบี้ยเพิ่มไปด้วย
บางคนนำเข้าจากต่างประเทศ ต้องสั่งของนำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยต้องเป็นหนี้ละพอของมาถึงก็นับวันเป็นหนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็ของไปนอนแอ่งแมงอยู่ในสต็อก6 เดือนมั่ง ปีหนึ่งมั่งโอ้โหจม เนี่ยผมเจออย่างเงี้ยหลายเคสมากที่เป็นแบบนี้
ค่ะ อืมอืม
แล้วพอตัดสินใจรื้อสังคายนาออกไปแล้ว เอาเงินบางส่วนออกมาเป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อซื้อของใหม่แล้วไปขายให้ได้กำไรกลับมาหมุนเนี่ย นะครับกว่าจะทำอย่างนี้ให้ครบรอบเนี่ยมันต้องใช้เวลาหลายเดือน
ค่ะ อืม โอเค
นะครับ
เพราะฉะนั้นต้องบริหารให้ดีนะเรื่องของสต็อกก็สำคัญเหมือนกันสั่งซื้อของเกินความจำเป็นนี่เป็นสาเหตุของภาระหนี้สินที่แก้ยากได้เลยใช่ไหมคะอันนี้ข้อสาม
ครับ ครับ สต็อกจะเป็นปัญหาปลายทางเพราะฉะนั้นขอขีดเส้นให้ท่านผู้ฟังฟังอยู่กลับไปตอนจัดซื้อสั่งซื้อนี่แหละ
ค่ะ
ไม่ว่าจะซื้อในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ยครับถ้าท่านซื้อเองท่านก็ต้องแม่นกว่านี้ถ้าท่านให้ลูกน้องซื้อก็อย่ากระพริบตา
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยุคนี้ไม่ได้ประเภทเงินถุงเงินถังไปซื้อเยอะมาตุนไว้นะครับ
โอเค ค่ะ
อันที่สี่ที่เจอบ่อยๆก็คือว่า กิจการหรือตัวเองมีหนี้ที่ต้องใช้หมุนเวียนไปเจอดอกเบี้ยแพง ต้นทุนเงินสูง นะครับบางคนกู้ในระบบนี่แหละครับ ที่เราเจอเนี่ยวงเงินมีเยอะเลย นะครับตอนดีๆก็มีแบงค์มั่งมีนอนแบงค์มั่งนะครับมีบัตรกดเงินสดมาให้มั่ง
อืม
มีสินเชื่อธุรกิจมาให้มั่งแต่ปรากฏว่าตอนดีๆเนี่ยโอ้ไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับโอ้เครดิตดีแล้วดอกเบี้ยมันแพง นะครับ พวกที่ไม่ต้องใช้หลักประกันในดอกเบี้ยแพง หรือถ้าเป็นนอนแบงก์ก็จะดอกเบี้ยแพงกว่าปกติ
ค่ะ
ครับหรือตอนที่เราสะดุดแล้วมันเจอเบี้ยปรับเนี่ยโอ้โหเนี่ยหนักเลย
อืม
นั้นที่เจอบ่อยคือว่า หนี้ที่มีอยู่เรียกว่าเป็นต้นทุนน่ะเป็นต้นทุน ดอกเบี้ยมันสูงกว่าที่กำลังที่ตัวธุรกิจมันจะจ่ายได้
ค่ะ
รายได้ลดกำไรลดในขณะที่ดอกเบี้ยที่เป็นต้นทุนเงินสวนขึ้นไป
อืม
นะครับ บางคนก็เอาสินเชื่อบุคคล นะครับล่าสุดเมื่อ2 วันก่อนก็เจอทำธุรกิจมา10 ปีไม่ได้ใช้เงินกู้สินเชื่อธุรกิจเลยเพราะว่ากู้ไม่ได้
ค่ะ
งบการเงินไม่ดีไม่สวย
อ๋อก็เลยใช้
สินเชื่อบุคคล
เงินกู้ส่วนตัวอ๋อดอกเบี้ยก็สูงใช้สินเชื่อผิดประเภทนะ
ห มุนสินเชื่อบุคคลล้านหนึ่ง นะครับกรรมการ2
ค่ะ
คนเอาสินเชื่อบุคคลมาหมุนปรากฏว่า25% ล้านหนึ่งก็เท่ากับปีละ 250,000
อืม
ดอกเบี้ยอย่างเดียวก็ 20,000 กว่าแล้วต่อเดือน
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุแล้วบางคนไปเอากู้นอกระบบมาด้วย
อืมยิ่งบานปลายเลยเนาะดอกเบี้ยสูงค่ะ
ใน10 คนเนี่ยเวลามาคุยกันเนี่ยครับจะมีหนี้นอกระบบติดตัวมาด้วยประมาณ5 คน 6 คน ครึ่งหนึ่ง
ค่ะโอ้ครึ่งครึ่งเลย
น่ากลัวมากนะครับสุดท้ายครับอันนี้พอภาระติดหนี้ช็อตเงิน
ค่ะ
จ่ายดอกอย่างเดียวหรือว่าจ่ายหนี้ระยะสั้นหนักๆเนี่ย นะครับสุดท้ายก็จะเกิดอีกเหตุหนึ่งที่พบบ่อยๆก็คือ ทำมาค้าขายเนี่ย ใช้เงินปนกันระหว่างเจ้าของกับ
ค่ะ
กิจการ
ทำบัญชีปะปนกันไปหมดเลยทั้งส่วนตัวทั้งธุรกิจ
เอาเงินไปใช้ส่วนตัว ไม่ได้ทำบัญชีครับน้องบิว
อืม
ไม่ได้ทำบัญชีด้วยหยิบไปใช้เอาไปหมุนมีภารกิจเนี่ยไปต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับ ไป อบรมเรียนพิเศษอะไรเนี่ยไปดูแลลูกค้าเนี่ยหยิบออกไปหมุน นะครับแล้วก็ไม่ได้แยก พอไม่ได้แยกทั้งเงินที่ใช้ส่วนตัวใช้กิจกรรมส่วนตัวกับใช้ กิจการเนี่ย ซื้อของเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันกลายเป็นหยิบจากท่อเดียวกันไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วพอเราไล่กันจริงเอ๊ะทำไมยอดขายก็พอได้นะกลุ่มหลังนี่เอ๊ะยอดขายก็ไม่แย่นะเอ๊ะตัวกำไรก็ดีนี่
อืม
ค่าใช้จ่ายก็คุมอยู่
ค่ะ
กำไรในงบทำไมมีแต่ทำไมเงินสดไม่มี
อืม
น่าคิดละ คุยไปคุยมาก็จะกลายเป็นเรียกว่าเงินกระเป๋า ก็จริงอะธุรกิจฉันนะฉันก็หยิบไปใช้มันก็ เป็นเรื่องปกติใช่ไหม แต่ว่าในเชิงธุรกิจมันไม่ปกติเพราะกระแสเงินสดมันหลุดออกไป
ค่ะ
มันขาด
จะทำนำมาซึ่งปัญหาได้ค่ะ
นะครับ น้องบิวฟังดูแล้วเนี่ย คิดว่าบางคนมีถึง5ข้อนี้เลยไหม
พี่ว่าก็เป็นไปได้เพราะว่าบางข้อเนี่ยมันพอผิดข้อหนึ่งสาเหตุทำข้อนี้ผิดพลาดเนี่ยมันสามารถที่จะกระทบเป็นโดมิโนไปเป็นข้ออื่นได้เลยนะแล้วน่าจะหนักมากเหมือนกันถ้าครบ5 ข้อนี้ในคนคนเดียวเนี่ยนะคะคุณสุรชัยคะ
พัน ใช่ไหม ครับ ครับ ใช่ เพราะ SME บ้านเราในสไตล์เป็นเจ้าของกิจการคนเดียวมาจากพื้นฐานเนี่ย
ค่ะ
นะครับโอกาสที่จะเจอทั้ง5ข้อเนี่ย
อืม
สูงครับแล้วก็ถามว่าข้อไหนหนักรุนแรงหนักทุกข้อ
ค่ะ พอๆกันเลยนะ
เพราะว่า SME พอมันกระทบกระแสเงินสดในกิจการมันดึงออกไปเนี่ยยังไง
ค่ะ
นาทีนี้กระแสเงินสดคือสิ่งที่เป็นความเป็นความตายของกิจการขนาดเล็ก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะเครดิตเรามันน้อยนะครับ
โอเค ค่ะ
ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับใครไม่แน่ใจยังไงปวดหัวตัวร้อนก็นึกถึงรายการเราก็มาส่งข้อมูลมาปรึกษากันก็ได้ครับนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ส่งข้อมูลมาได้นะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณสุรชัยมากเลยสำหรับ5สาเหตุนะในที่พบได้บ่อยนะสำหรับลูกหนี้ที่เป็นลูกหนี้ธุรกิจนะที่ทำให้ธุรกิจติดขัดและสุดท้ายก็กลายเป็นหนี้แล้วก็แก้ยากนะคะก็เอาไประมัดระวังกันสักหน่อยแล้วกันนะคะคุณผู้ฟังก็ฝากไปด้วยนะคุณสุรชัยนะคะใครมีปัญหาอะไรก็
ครับครับ
เรียกได้ว่าส่งมาที่รายการเรานะส่งเคสมาได้เลยเดี๋ยวคุณสุรชัยจะให้คำแนะนำแล้วก็มาช่วยกันหาทางออกกันทั้งหนี้ส่วนบุคคลแล้วก็หนี้ส่วนตัวด้วยนะคุณสุรชัยคะ
ยินดีครับยินดี
แต่ปิดท้าย วันนี้มีข่าวมาจากทางสถานีกิจกรรมดีๆค่ะนี่ก็เป็นการเติมเสริมสำหรับใครที่ทำธุรกิจทำเรื่องการลงทุนค่ะคุณสุรชัยคะสำหรับกิจกรรม
ครับ
ติ่มซำทอล์กเจาะตลาดแดงมังกรนะเพราะตอนนี้ถ้าพูดถึงการลงทุนการเปิดตลาดใหม่หลายคนก็จับตาไปที่จีนเนี่ยนะคะ 96.5 ของเราก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ
ใช่ครับ อืม
50 ปีการสัมมนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนด้วยก็จะมีการเปิดเสวนาด้วยปาฐกถาพิเศษน่าฟังมากคุณสุรชัยอนาคตจีน 10 ปีข้างหน้าอันนี้คุณวิกรมกรมดิษฐ์ประธานสภาธุรกิจไทยจีนนะมาให้เกียรติมาปาฐกถาพิเศษนี้นะคะแล้วก็ยังมีเวทีเรื่องของการเจาะลึกเศรษฐกิจจีนเรียนรู้พฤติกรรมผู้บริโภคด้วยกับงานเสวนารู้ข่าวรู้เราก่อนเจาะตลาดจีนนะกับอาจารย์ดร.สุภวุฒิสายเชื้อดร.ไพจิตรวิภูลนสารนะคะแล้วก็ดร.อาร์มตั้งนิรันดร์นะคะที่จะมาคุยเรื่องของพลังการผลิตใหม่ของจีนนะคะแล้วก็ยังมีเวทีที่จะพาคุณไปพร้อมเปิดตลาดใหม่กับเสวนา Emerging Market ตลาดเกิดใหม่โลกการค้าใหม่นะคะโดยดร.มีชัยเถาเจริญผู้แทน BRIC Thailand International Alliance นะคะคุณป้อมภาวุฒิผู้เชี่ยวชาญด้าน e-commerce ของไทยค่ะคุณชาวชัยเจียมวิจิตรนะคะซึ่งเป็นประธานคณะอนุกรรมการการค้าชายแดนและการค้าข้ามแดนด้านจีนตอนใต้ด้วยแล้วก็มีคุณซันโสรสเตียวเดชวันที่เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะคะก็จะมองโอกาสในเรื่องของการเปิดตลาด Emerging Market ตลาดการค้าในโลกใหม่ด้วยนะคะ15 กุมภาพันธ์นี้เที่ยงเป็นต้นไปที่โรงแรม The Emerald รัชดานะคะก็สำรองที่นั่งได้เลยค่ะทักไปทาง LINE นะที่ @thinkingradio ค่าใช้จ่ายท่านละ 1,500 บาทแต่ว่าถ้าภายในเดือนนี้มกราคมเนี่ยเหลือเพียง 1,200 บาทนะคะเพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจแล้วก็แอดไลน์ไปเลยที่ Line @thinkingradio นะคะมีแอดข้างหน้าแล้วก็ต่อด้วย thinkingradio ค่ะคุณสุรชัยคะ
ครับ ดีมากครับวิทยากรน่าสนใจทุกท่านเบอร์ใหญ่หมดเลยนะ
ใช่
เป็นสิ่งที่ควรจะต้องไปครับ
ใครทำธุรกิจ ค่ะจะได้หาโอกาสทางธุรกิจกันด้วยนะในยุคสมัยนี้แล้วนะจะอยู่เฉยๆอยู่ใช่จำเป็นมากๆนะอยู่เฉยๆอาจจะไม่ได้นะคะ
จำเป็นมาก ใช่ใช่จำเป็นมากครับครับ ครับ
วันนี้เวลารายการเราหมดแล้วคุณสุรชัยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนาะเรากลับมาเจอกันอีกนะคะใครมีประเด็นมีอะไรเรื่องนี้ก็ฝากมาได้วันนี้เราสองคนลาไปพร้อมกันเลยนะคะค่ะ
ครับ ได้เลย ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชั่วโมงแก้หนี้ใน Thinking Connect โดยสุรชัย กำพลานนท์วัฒน์และจิติมาทวาเรศ
ขณะนี้เวลา 13 นาฬิกา
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุอสมท MCOT Radio